โอ้โห เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนี่มันเปลี่ยนโลกเราไปเร็วมากเลยนะครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมครับว่าไอ้คำว่าพลเมืองดิจิทัลที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับชีวิตเราขนาดนั้น วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มจากการปูภาพใหญ่ให้เห็นกันก่อนเลยว่า ตอนนี้เราทุกคนกำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญจริง ๆ นะครับ ซึ่งมันกระทบกับชีวิตของทุกคนเลยแบบที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ สิ่งที่เป็นเหมือนกับเอ่อกระดูกสันหลังของชีวิตดิจิทัลของเราเลยนะครับ ที่มันเชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันเนี่ยก็คือ Cloud Computing นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์ยักษ์ที่ลอยอยู่บนฟ้า คอยเก็บข้อมูล เก็บโปรแกรมทุกอย่างของเราไว้ทำให้ไม่ว่าเราจะใช้มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ เราก็ดึงข้อมูลเดียวกันออกมาใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สะดวกสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปอีกขั้นนะครับ ก็คือเทคโนโลยีอย่างการพิมพ์สามมิติเนี่ยแหละครับ คือมันกำลังจะทำให้เส้นแบ่งระหว่างโลกดิจิตอลกับโลกจริง ๆ ของเราเนี่ย มันจางลงไปเรื่อย ๆ เลย คือเราสามารถออกแบบอะไรก็ได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วสั่งพิมพ์มันออกมาเป็นวัตถุที่จับต้องได้จริง ๆ เลย ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลเลยครับ ลองดูรอบๆตัวเราตอนนี้สิครับ เต็มไปด้วยอุปกรณ์อัจฉริยะไปหมดเลยเนอะทั้งมือถือ นาฬิกาข้อมือ หรือแม้แต่ทีวี ตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หมดเลย ซึ่งไอแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมกันได้นี่แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า Internet of Things หรือที่เราคุ้นๆหูกันว่า ไอ โอ ที นั่นเอง ครับแล้วเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ คือตัวขับเคลื่อนหลักๆ เลยที่ทำให้โลกดิจิตอลมันเปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลมหาศาลมาวิเคราะห์หรือ Big Data นะครับ แล้วก็เรื่องที่ของทุกอย่างเชื่อมกันได้ผ่าน ไอ โอ ที อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไป ไหนจะเรื่องหุ่นยนต์อีก แล้วพอโลกออนไลน์กับออฟไลน์มันแทบจะกลายเป็นเรื่องเดียวกันแล้วเนี่ย เรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์เลยกลายเป็นสิ่งที่โคตรจะสำคัญ ขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ พอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ แน่นอนครับว่ามันก็เหมือนเหรียญสองด้านนั่นแหละ มันต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ซับซ้อนตามมาเป็นเงาตามตัว คำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในเมื่อเรามีพลัง มีความสามารถในการเชื่อมต่อที่มันไร้ขีดจำกัดขนาดนี้อยู่ในมือแล้วเนี่ย เราต้องแลกมันมากับอะไรบ้างล่ะ แน่นอนเลยครับว่าทุกอย่างมี สอง ด้านเสมอ ดูสิครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเราเชื่อมต่อถึงกันได้ทั่วโลกเลย การสื่อสารก็รีดปรีดเข้าถึงข้อมูล ความบันเทิงอะไรก็ง่ายไปหมด แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องเจอกับความเสี่ยงเรื่องข้อมูลรั่วไหล ความรู้สึกเหงาๆโดดเดี่ยว ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางคนมากมาย หรือที่น่ากลัวคือการเสพติดเทคโนโลยีแบบไม่รู้ตัวเลย อ่ะ เรามาเจาะลึกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ สุดๆ กันดีกว่าครับ คือเทคโนโลยีนี้มันเจ๋งมากนะทำให้เราคุยกับเพื่อนที่อยู่คนละซีกโลกได้แบบเห็นหน้าเลย แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็อาจจะทำให้เรากลับรู้สึกห่างเหินกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆ ตัวเรานี่แหละ อันนี้เป็นอะไรที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ
และทีนี้เรามาดูความเสี่ยงที่มันจับต้องได้มากขึ้นกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกขโมยข้อมูลที่เราเรียกว่า phishing การกระจายข่าวปลอมที่มันเร็วมากๆ ภาวะหมดไฟจากการที่ต้องทำงานตลอดเวลาเพราะเทคโนโลยีมันเอื้อ ไปจนถึงการเสพติดหน้าจอและปัญหาการลอกงานกันง่าย ๆ เลย คือทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนเป็นด้านมืดที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายจริง ๆ ครับ เอาละพอเรารู้แล้วว่ามันมีความท้าทายอะไรรออยู่บ้าง ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือเราจะเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตในโลกดิจิตอลนี้ยังไง ให้มันทั้งฉลาดและปลอดภัย ซึ่งมันต้องใช้ทักษะที่จำเป็นบางอย่างครับ ทักษะแรกที่เป็นเหมือนพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ก็คือ การรู้เท่าทันสารสนเทศครับ ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่การหาข้อมูลเจอนะ แต่มันคือสุดยอดทักษะเลย ในการวิเคราะห์ แยกแยะให้ออกว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องหลอก แล้วก็รู้จักเอาข้อมูลไปใช้ให้มันสร้างสรรค์และมีจริยธรรมด้วย ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยเราแบ่งย่อยๆ ได้เป็น ห้า ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับหนึ่งเลยนะ คือต้องรู้ก่อนว่าเราอยากรู้อะไร สอง ก็ไปหาข้อมูลนั้นมา สาม อันนี้สำคัญมาก คือต้องประเมินก่อนว่าข้อมูลกับแหล่งที่มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน สี่ พอได้ข้อมูลดีๆมาแล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และสุดท้ายข้อ ห้า ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องให้เกียรติแหล่งที่มาของข้อมูล โดยการอ้างอิงให้ถูกต้องครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ แค่รู้เท่าทันข้อมูลอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ เพราะในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีภัยอันตรายอื่น ๆ อีก เราเลยต้องรู้จักวิธีป้องกันตัวเองด้วย ซึ่งโชคดีครับ มันมีหลักการจำง่าย ๆ ที่เรียกว่า SMART ที่จะมาช่วยให้เราท่องโลกออนไลน์ได้ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย S ก็คือ Safe ครับ หมายถึงการรักษาข้อมูลส่วนตัวของเราให้ปลอดภัยอยู่เสมอ จำไว้เลยนะครับว่าข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรือรหัสผ่านต่างๆ เนี่ย ห้ามบอกใครง่ายๆ เด็ดขาด ต่อมา M ย่อมาจาก Meet ครับ ข้อนี้ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญมากๆ คืออย่าไปนัดเจอกับคนที่เราเพิ่งจะรู้จักกันแค่ในโลกออนไลน์ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาเป็นใคร ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่อันตรายที่ไม่คาดคิดได้เลย ตัว A ก็คือ accept ครับ หมายถึงการไม่กดรับข้อความหรือคำขอเป็นเพื่อนจากคนที่เราไม่รู้จัก คือต้องคิดให้ดีๆก่อนรับเสมอ เพราะมันอาจจะเป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพ หรือผู้ไม่หวังดีเข้ามาหาเราได้ง่าย ๆ เลยครับ มาถึงตัว R reliable อันนี้เป็นการย้ำเตือนสติเราเลยครับว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่เห็นบนอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นเรื่องจริงเสมอไป เราต้องฝึกเป็นคนขี้สงสัยเข้าไว้ครับ ต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก่อนที่จะเชื่ออะไรลงไป และตัวสุดท้าย T ก็คือ tell ครับ ถ้าหากเราเจออะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ไม่สบายใจ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยบนโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญคือต้องกล้าบอกผู้ใหญ่หรือคนที่เราไว้ใจทันทีเลยนะครับ อย่าพยายามแก้ปัญหาคนเดียวเด็ดขาด พอมาถึงตรงนี้เราคงจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว การเป็นพลเมืองดิจิตอลที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นที่ความรับผิดชอบของตัวเราแต่ละคนนี่เอง มีหลักการหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็อยากให้จำขึ้นใจเลยนะครับ นั่นก็คือหยุดและคิดก่อนจะแชร์ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ลองถามตัวเองทุกครั้งก่อนจะโพสต์หรือพิมพ์อะไรลงไปว่า ถ้าเป็นในชีวิตจริง เราจะกล้าพูดหรือทำสิ่งนี้ต่อหน้าคนอื่นไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็อย่าทำบนโลกออนไลน์ครับ ถ้าให้สรุปเป็นแกนหลักสำคัญของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง. คือการรู้เท่าทันข้อมูล สอง. คือการรู้จักป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย สาม. คือการมีความรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของเรา และสุดท้ายคือการดูแลสุขภาพกายและใจของเราให้ดี ให้สมดุลกับการใช้เทคโนโลยีครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ เทคโนโลยีมันก็เป็นแค่เครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆชิ้นหนึ่ง มันมีทั้งด้านดีและด้านร้ายอยู่ในตัวของมันเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนกลับไปคิดกันก็คือ ในฐานะพลเมืองดิจิทัลคนหนึ่ง เราจะเลือกใช้เครื่องมือชิ้นนี้อย่างไร เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ทั้งเพื่อตัวเราเอง และเพื่อสังคมของเราครับ